Hello สวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนครับผม ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้นะพี่มาสอนน้องๆครับ เกี่ยวกับสังยุคหรือว่า conjugate นั่นเองนะวันนี้จะมาทำความรู้จักครับว่าสังยุคหรือ conjugate เนี่ยมันคืออะไรแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยพี่สอนน้องๆเกี่ยวกับการคูณและการหารของจำนวนเชิงซ้อนไปแล้วนะพี่ก็มีเกริ่นสักนิดนึงนะเกริ่นไปนิดนึงว่าเอ๊ะ conjugate มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเคทุกคนครับถ้าใครนะครับยังไม่มีชีตเอกสารก็ stop วิดีโอนี้หรือไลฟ์นี้ก่อนครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดเอกสารครับสำหรับ YouTube ลิงก์อยู่ข้างล่างครับสำหรับ Facebook ลิงก์ข้างบนครับไปดาวน์โหลดเอกสารแล้วมาเรียนไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วทุกคนไปลุยกันครับ อ่านะครับไปลุยกันครับวันนี้เราจะมารู้จักสังยุคหรือว่า conjugate นั่นเองนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิด z นะครับเท่ากับ a บวก bi นะครับสังยุคหรือว่า conjugate คืออะไรครับ เขาใช้สัญลักษณ์แทนด้วย ขีดข้างบนเรียกว่า bar นะเวลาหาสังยุคคือ z bar นั่นเองสังยุคคือการกลับเครื่องหมายของส่วนจินตภาพจาก z คือ a บวก bi งั้น z bar หรือสังยุคก็คือ a ลบ bi อ่ามันคือการกลับเครื่องหมายของส่วนจินตภาพย้ำนะว่าต้องกลับเครื่องหมายเฉพาะส่วนจินตภาพนะครับ เออมันคือการกลับเครื่องหมายเนาะเออ กลับเครื่องหมายส่วนจินตภาพครับ โอเคปะกลับเครื่องหมายส่วนจินตภาพตัวอย่างเช่นทุกคนมา z นะครับคือสามบวก สี่ i z bar ต้องกลายเป็นสามลบ สี่ i ครับโอเคปะ z คือลบห้าบวก แปด i งั้น conjugate ก็คือหรือ z bar นั่นเองเนาะก็คือลบห้าบวก จะบวกเป็นเป็นลบ แปด i นะครับต่อไป i ลบเก้าทุกคนหลายคนเขียนแบบนี้ i บวกเก้าทุกคนผิดนะจริงไหมครับเพราะสังยุคหรือว่า conjugate คือการกลับเครื่องหมายของส่วนจินตภาพส่วนจินตภาพคือ i นะจริงไหมงั้นต้องใส่อะไรครับลบหนึ่งลบเก้าเอออีกส่วนจริงไม่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรมันไม่ต้องยุ่งเลยนะครับ ต่อไปครับ z หนึ่งบวก root สองลบ สี่ i กลับเครื่องหมายครับก็กลายเป็นหนึ่งบวก root สองบวก สี่ i นะครับต่อไป z เท่ากับห้า ห้าเป็นจำนวนจริงมีส่วนจินตภาพไหมไม่มี งั้น z bar ก็ห้าเฉยๆโอเคปะจริงๆมันมีจริงปะเออมันคือ ศูนย์ i ใช่ปะแต่ถ้ากลับเครื่องหมายคือลบ ศูนย์ i ก็ก็คือห้าตัวเดิมนั่นเองเนาะอ่าทีนี้ถ้า z เป็นลบเป็น แปด i z bar ต้องเป็นเท่าไหร่ครับติดลบ แปด i นั่นเองแบบนี้อันนี้คือการหาสังยุคหรือหา conjugate นั่นเองคือการกลับเครื่องหมายส่วนจินตภาพนั่นเองจากบวกไปลบจากลบเป็นบวกนะครับโอเคเนาะ ทีนี้ครับสังยุคมีสมบัติเกี่ยวกับสังยุคอยู่นะครับเขาบอกว่าถ้า z เนี่ยคือ a บวก bi ถ้าเราใส่สังยุคซ้อนกันสองรอบทุกคน จะได้กลับมาเป็นตัวเดิมเออกลับมาเป็นตัวเดิม ใส่สังยุคซ้อนกันสองรอบ กลับมาเป็นตัวเดิมครับ โอเคเนาะข้อที่สองครับถ้า แซด หนึ่ง แซด สอง เป็นจำนวนเชิงซ้อนแล้ว ไม่ว่านะครับจะบวกหรือลบอ่าบวกหรือลบนะครับ หรือไม่ก็คูณนะครับ หรือไม่ก็หารกัน เราสามารถแจกสังยุคเข้าไปได้หมดเลยเห็นปะเออก็เป็น z bar นะครับบวกหรือลบ แซด สอง bar เหมือนกัน อันนี้ก็แยกได้จริงปะเป็นผลคูณ เป็นผลหารก็แยกได้เหมือนกันเนาะแต่มีเงื่อนไขว่า แซด สอง ต้องไม่เป็นศูนย์เนาะเพราะถ้าตัวถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์เป็นไงครับ หาค่าไม่ได้ โอเคป่ะแบบนี้เนาะนะครับ สมบัติต่อไปข้อที่สามครับ z กำลัง n ใส่บาร์ปุ๊บ เราสามารถนะครับ หา z bar ก่อนแล้วค่อยไปยกกำลัง n ก็ได้ หรือเท่ากับ z bar ทั้งหมดกำลัง n นั่นเอง โอเคป่ะนะครับในในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าเป็น invert ก็เหมือนกันครับ เราสามารถเอา z bar นะครับไปใส่ invert นะครับ จะหา z inverse นะครับ conjugate ของเอาง่ายๆคือหา conjugate ของ z inverse เนี่ยเราก็ไปหา z bar ก่อน เสร็จแล้วก็ไปหา conjugate เอ้ยไปหา invert จบแค่นั้นเองนะครับ โอเคเนาะและอันนี้สำคัญครับข้อที่ห้าข้อที่ห้าสำคัญเลยนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับข้อที่ห้าถ้า z เป็นจำนวนเชิงซ้อนเนาะแล้วครับ z คูณกับ z bar จะเป็นจำนวนจริงเสมอ เพราะอะไรนะครับ ถ้าคูณกันนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า z อ่ะสมมุติเป็น z บวกบวกเป็น a บวก bi เนาะ z bar คือ a ลบ bi พอคูณกันแล้ว เห็นไหมอย่างที่พี่พูดเมื่อเมื่อวานนี้จริงปะมันคือผลต่างกำลังสองเนาะในทางจำนวนจริง แต่พอเป็นผลต่างกำลังสองปุ๊บ e e i ยกกำลังสองมันจะติดลบไงอ่ะพี่ทวนซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ เมื่อเป็นอันนี้ใช่ไหมเออปกติเรื่องจำนวนจริงมันคือผลต่างกำลังสองเนาะมันนั่นคือ a กำลังสองลบกับ bi ทั้งหมดกำลังสองเนาะอ่าโอเคนะ อันนี้เป็น a กำลังสองนะใช่ไหมครับอ่าใส่ลบนะ b กำลังสองแน่นอน แต่ i กำลังสองเป็นติดลบหนึ่งเมื่อรวมกับลบข้างหน้าครับ เห็นไหมเมื่อรวมกับลบข้างหน้า ก็เลยกลายเป็นบวกไงอ่าเห็นปะงั้นถ้า z เจอ z bar เมื่อไหร่ มันคือ a กำลังสองบวก b กำลังสองทันที โอเคปะพูดง่ายๆคือเอาตัวเลขส่วนจริงยกกำลังสองบวกกับตัวเลขส่วนจินตภาพกำลังสองนั่นเอง โอเคปะต้องออกมาเป็นจำนวนจริงนะครับอ่ะทีนี้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวผกผันการคูณหรือ inverse การคูณนั่นเอง เหมือนกับว่าต่อเป็นภาคต่อจากเมื่อวานที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ ถ้า z เนี่ยเท่ากับ a บวก bi ก่อนนะครับ แล้วตัวผกผันการคูณของ z แน่นอนครับ เขียนแทนด้วยหนึ่งของ z หนึ่งส่วน z หรือ z inverse ข้างบน โอเคปะซึ่ง z inverse ข้างบนหมายความว่าอะไรครับ อันนี้คือหนึ่งส่วน z เนาะ ถ้าเป็นแบบนี้เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องการหารแล้ว เราจะไม่นิยมให้ตัวส่วนเนี่ยเป็นจำนวนเชิงซ้อน เราเลยเอา z bar คูณตลอด โอเคปะ z bar คือ e เครื่องหมายจินตภาพที่มันสลับกันจริงไหมครับ พอคูณตลอดปุ๊บอ่ะข้างล่างเป็นอะไรครับ เป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองเนาะ และข้างบนก็กลายเป็น a ลบ bi นั่นเอง โอเคไหม แบบนี้ โอเค สรุปก็คือ ถ้าอยาก inverse การคูณของ z ก็เอาอะไรครับ conjugate หรือสังยุคของมันส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองโอเคป่ะแค่นั้นเองนะครับตัวอย่างที่สองครับถ้าสมมุติมี z ครับคือสามบวก สี่ i z inverse คืออะไรครับอ่ะเข้าเลย z inverse แน่นอนต้องการเป็นสังยุคของมันก่อนจริงไหมแล้วก็หารด้วยสามกำลังสองบวกกับสี่กำลังสองเป็นอันจบครับมันคือสามลบ สี่ i ส่วนด้วยเท่าไหร่เนี่ยสาม สาม เก้า สี่ สี่ สิบหก เก้าบวกสิบหกเป็นยี่สิบห้าจบครับตอบเท่านี้อันนี้คือ z inverse โอเคเนาะอ่ะทีนี้ต่อไปครับถ้าเป็น z เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับบวกกับ root สามส่วนสอง i z inverse คืออะไรเท่าไหร่ครับใส่ conjugate ก่อนจริงไหมหนึ่งส่วนสองลบ root สามส่วนสอง i เนาะแล้วก็ค่อยหารด้วยตัวนี้กำลังสองบวกกับตัวนี้นะครับ root สามส่วนสองกำลังสองครับโอเคเนาะอ่ะข้างบนใส่เหมือนเดิมนะก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองเนาะลบ root สามส่วนสอง i นะครับข้างล่างหนึ่งส่วนสองกำลังสองเป็นหนึ่งส่วนสี่จริงไหมอ่ะหนึ่งส่วนสี่บวกกับ root สามกำลังสองเป็นสามเนาะสองกำลังสองเป็นสี่กันบวกกันหนึ่งส่วนสี่บวกสามส่วนสี่ก็คือหนึ่งจริงไหมอ่ะหนึ่งส่วนสองลบ root สามส่วนสอง i นะครับส่วนด้วยสี่ส่วนสี่ สี่ส่วนสี่คือเท่าไหร่คือหนึ่งมันก็ตอบเป็นตัวเฉพาะตัวเศษเท่านั้นเนาะหนึ่งส่วนสองลบ root สามส่วนสอง i นั่นเองแบบนี้ทุกคนไม่ยากใช่ปะเออไม่ยากเนาะหรือนะครับถ้าไปเจออีกแบบหนึ่งก็คือ z นะครับเป็นหนึ่งส่วนด้วยลบสามบวก สี่ i แบบนี้ก่อนจะหาอะไรครับก่อนจะหา invert เราต้องทำให้มันเป็นเชิงซ้อนธรรมดาก่อนโอเคปะทำให้เป็นเชิงซ้อนธรรมดาเลยนะครับกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับอ่ะก็ต้องทำเป็นเชิงซ้อนธรรมดาก่อนเนาะอ่ะจาก z อ่ะพิจารณานะพี่ยังไม่หา z inverse นะครับจาก z ของเรานะครับคือหนึ่งส่วนด้วยลบสามบวกกับ สี่ i เนาะพี่ก็เอาคูณด้วยเท่าไหร่ครับเป็นเป็นการหาเนาะลบสามลบ สี่ i จริงไหมอ่าลบสามลบ สี่ i นะนะครับเสร็จแล้วเท่าไหร่เนี่ยเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนจริงไหมคือลบสามนะครับลบ สี่ i ส่วนด้วยอ่ะใส่เลยครับเป็นลบสามกำลังสองจริงไหมอ่าแล้วก็บวกกับเท่าไหร่ครับสี่กำลังสองนั่นเองเนาะอ่ะข้างบนเป็นลบสามลบ สี่ i นะครับส่วนด้วยส่วนด้วยอะไรเนี่ยสาม สามลบสามกำลังสองเป็นเก้านะสี่ สี่เป็นสิบหก เก้าเป็นสิบหกเป็นยี่สิบห้าทุกคนได้เท่านี้ยี่สิบห้าเออแล้วเราต้องการอยากจะหา z inverse ครับอ่าต้องการอยากหา z inverse นะดังนั้น z inverse ของเราก็คือเท่าไหร่ z inverse ของเราก็คือลบสามส่วนยี่สิบห้าแล้วก็อะไรครับบวกเนาะเออสลับนะเป็นบวกด้วยสี่ส่วนยี่สิบห้า i ใช่ไหมแล้วก็ส่วนด้วยเลขข้างหน้าส่วนจริงเนาะอ่าลบสามส่วนยี่สิบห้ากำลังสองบวกกับสี่ส่วนยี่สิบห้านะครับกำลังสองติดลบด้วยเนาะ จบครับตอบแบบนี้ก็ได้ทุกคนให้น้องทุกคนไปคิดเลขต่อเองโอเคปะเออว่าได้เท่าไหร่เนาะ นะครับนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ อืมอ่ะคิดต่อแหละ เออคิดต่อดีกว่านะครับโอเคนะ เป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ข้างบนเป็นเขียนเขียนเหมือนเดิมก่อนนะ อ่าเป็นลบสามนะครับอ่าลบสามนะครับส่วนยี่สิบห้าเนาะแล้วก็บวกสี่ส่วนด้วยยี่สิบห้า i จริงปะ โอเคนะโอเคนะข้างล่างครับสาม สามเป็นเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่หกร้อยยี่สิบห้า เก้าส่วนหกร้อยยี่สิบห้า สี่ สี่ สิบหกเนาะส่วนด้วยหกร้อยยี่สิบห้าจริงไหม อ่ะบวกกันครับทุกคนเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้าเนาะอ่ะลบสามส่วนยี่สิบห้าบวกกับสี่ส่วน ยี่สิบห้า i ส่วนเท่าไหร่ครับยี่สิบห้า ส่วนหกร้อยยี่สิบห้าตัดสิตัดได้เท่าไหร่ครับตัดเสร็จสับต้องกลายเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบห้าจริงไหม นะลบสามส่วนยี่สิบห้านะบวกกับสี่ส่วนยี่สิบห้า i เนาะตัดปุ๊บกลายเป็น e e อันล่างนะ ตัดปุ๊บกลายเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบห้า จริงปะเปลี่ยนหารเป็นคูณจริงไหมครับกับเศษเป็นส่วนเนาะแสดงว่าทั้งหมดนี้ ก็คูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วยยี่สิบห้า จริงไหมกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษจริงไหมอ่าตัดยี่สิบห้าได้ใช่ไหมยี่สิบห้าตัดยี่สิบห้าตัดยี่สิบห้าสุดท้ายเหลือเท่าไหร่ครับลบสามบวก สี่ i เหมือนกันฉะนั้นทุกคนเห็นอะไรไหม เออ มันคือกลับขึ้นไปข้างบนเฉยๆจริงปะสำหรับ z inverse อ่า z ตัวเดียวคือลบสาม บวก สี่ i งั้น z inverse คือกลับขึ้นไปข้างบนจริงปะเอออันนี้พี่พิสูจน์ให้ดูนะยอมยอมได้จริงน้องตอบไปเลยก็ได้เนี่ยเออตอบ z inverse ไปเลยก็ได้ทุกคนว่า z inverse มันก็คือ อะไรครับลบสามบวก สี่ i ขึ้นไปข้างบนโอเคปะอันนี้พี่อยากทำให้ดูแบบที่ต้องใช้อะไรครับ แบบนี้เนาะเปลี่ยนทบทวนการหารของจำนวนเชิงซ้อนด้วยนะแต่จริงๆก็เปลี่ยนไม่ได้เลยทุกคนเปลี่ยนเป็นลบสามบวก สี่ i เลยก็ไม่ไม่ผิดนะครับแล้วแล้วเร็วด้วยนะไม่ต้องทำแบบนี้นะอันนี้คิดเลขเยอะนะครับโอเคปะอันนี้พี่ทำให้ดูนะครับอยากจะใช้เนาะเผื่อบางทีไปเจอเศษส่วนที่มันแบบยกกำลังอะไรกันแบบนี้เนาะจะได้แบบเออทำได้ง่ายๆไม่ไม่ทำได้ง่ายทำแบบนี้มีวิธีการทำนะโอเคเนาะงั้นเรายุบได้เลยนะกลายเป็น ลบสามบวก สี่ i เลยนะนะถ้าเป็น invert นะครับโอเค อ่ะทีนี้ไปดูฝึกพลังยุทธครับทุกคน เป็นมชนะครับปีสามสิบห้านะครับมชปีสามสิบห้ามานะครับเป็นปีเกิดของพี่นี่แหละนะครับ เขาบอกว่าให้ W ครับเท่ากับหนึ่งลบ สอง i ทั้งหมดกำลังสองเนาะลบ สอง i นะครับคูณกับสองลบ สาม i สังยุคส่วนด้วยสองบวก i ครับเขาต้องการอยากรู้ว่าส่วนจริงของ W คืออะไรงั้นเราต้องจัดรูป W ก่อนจริงปะอ่ะพี่ขอกระจายกำลังสองครับทุกคน หนึ่งลบ สอง i ทั้งหมดกำลังสองจริงไหมอ่ะกระจายครับกลายเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังก็กลายเป็น สี่ i เนาะแล้วก็บวกกับหลังกำลังสองเนาะอ่ะ สอง i กำลังสองนะครับเอาเขียนแบบนี้ก่อนนะครับ ลบ สอง i อันหลังใส่สังยุคสังยุคก็กลับเครื่องหมายของส่วนจินตภาพ กลายเป็นสองบวก สาม i ครับ โอเคปะ ส่วนด้วยอ่ะส่วนด้วยสองบวก i โอเคนะอ่ะรวมเทอมกันหน่อยครับ อีนี้เป็นหนึ่งนะลบ สี่ i นะครับ สอง i กำลังสองก็คือลบสี่นั่นเองจริงไหมเพราะว่าสองกำลังสองเป็นสี่ i กำลังสองเป็นเป็นลบหนึ่งเนาะเออเป็นลบสี่เนาะ อ่าลบสี่ลบ สอง i นะครับพี่ขออนุญาตเอาลบ สอง i คูณแจกเข้าไปนะ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับจะกลายเป็นติดลบ สี่ i นะครับนะครับสองคูณสามเป็นหกนะนะครับเป็นลบหกก่อนแต่เจอ i กำลังสองก็เลยกลายเป็นบวกหกครับเพราะ i กำลังสองเป็นลบหนึ่งนะครับ ส่วนด้วยสองบวก i เนาะ w เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็รวมเทอมกันเนาะก็กลายเป็นสามใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะหนึ่งลบนี้กลายเป็นลบสามอ่าลบสามลบ สี่ i นะครับวงเล็บหน้าลบ สี่ i แล้วก็บวกหกส่วนด้วยสองบวก i อ่าจะค่อยๆจัดรูปนะ รวมเทอมมันครับก็กลายเป็นสามลบ แปด i ส่วนด้วยสองบวก i มันหารกันใช่ไหมหารกันก็คูณด้วย conjugate ตัวล่างจริงไหมก็กลายเป็นสองลบ i ส่วนด้วยสองลบ i คูณเข้าไปครับอ่ะข้างบนดูซิ คูณแจกเลยข้างบนนะครับคูณแจกเลยสามคูณสองเป็นหกใช่ไหมเอาสามไปแจกนะสามคูณสองเป็นหกนะครับ อ่ะแล้วก็สามคูณลบ i ก็กลายเป็นลบ สาม i นะครับต่อไปลบ แปด i คูณกับสองก็กลายเป็นลบสิบหกนะครับ i ต่อไปลบ ลบคูณลบเป็นบวกก่อนนะครับแล้ว i จะ i กำลังสองอีกทีก็เป็นลบแปดอีกทีหนึ่งเนาะลบแปดอีกทีหนึ่งนะ ส่วนด้วยข้างหน้าให้ข้างล่างนะครับส่วนข้างล่าง เป็นสองกำลังสองบวกกับหนึ่งกำลังสองนั่นเองนะครับ โอเคนะครับจัดรูปเรียบร้อยแล้ว W ของเรา รวมเทอมกันเลยครับหกกับลบแปดเป็นติดลบสองเนาะติดลบสองลบสามลบสิบหกเป็นลบสิบเก้าครับ i ส่วนด้วยสองกำลังสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านั่นเองทุกคน จบยัง งั้น w ของเราจริงๆก็คือลบสองส่วนห้านะครับกับลบสิบเก้าส่วนห้า i ดังนั้นส่วนจริงครับ ส่วนจริงก็คือเท่าไหร่เอ่ยส่วนจริงคือลบสองส่วนห้าเป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเอง นะข้อนี้ได้แล้วตอบส่วนจริงได้แล้วครับ โอเคเนาะนะครับไม่ยากไม่ยากนะนะครับอ่ะก่อนจะจากกันสุดท้ายมาดู pat หนึ่งซิ ดู pat หนึ่งซินะครับ นะครับดู pat หนึ่ง โอเคเนาะ pat หนึ่งข้อนี้ครับที่ครูเลือกมาเป็น pat หนึ่ง กรกฎาคมห้าสามนะปีห้าสาม เขาบอกว่าอะไร pat หนึ่งข้อนี้ เขาบอกว่าให้ แซด หนึ่ง แซด สอง ครับเป็นจำนวนเชิงซ้อนถ้านะครับ แซด หนึ่ง inverse นะครับคืออ่าคือตัวนี้ครับสามส่วนห้าลบสี่ส่วนห้า i และนะครับให้มาเงื่อนไขอีกอันหนึ่งก็คือ ห้า แซด หนึ่ง ครับบวก สอง แซด สอง เท่ากับ ห้า เลย นะแล้วนะครับ z bar แซด สอง bar คือสังยุคของ แซด สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะงั้นเริ่มจากอีตรงที่เขาบอกว่า แซด หนึ่ง เนี่ยนะครับ invert คือ สามส่วนห้า ลบ สี่ส่วนห้า i ฉะนั้นฉะนั้นทุกคน แซด หนึ่ง เฉยๆเออพี่ก็ได้ว่า e แซด หนึ่ง เฉยๆทุกคนมันก็เป็น invert ของ แซด หนึ่ง invert จริงไหม เออเป็น invert ของ แซด หนึ่ง invert จริงปะอ่ะงั้นพี่จะหา แซด หนึ่ง พี่ก็เอาอีตัวเนี้ย ไปใส่ invert จริงปะ อ่างั้นก็กลายกลายเป็นอะไรครับ แซด หนึ่ง ก็คือ สามส่วนห้า ก่อน แล้วก็เป็นไงนะถ้าเป็น invert สลับเป็น conjugate ของมันจริงไหมอ่าสามส่วนห้าบวกกับ สี่ส่วนห้า i แล้วก็ส่วนด้วยอะไรครับ สามกำลังสองเนาะไอ้สาม สอง สามส่วนห้า สามส่วนห้ากำลังสองเนาะบวกกับลบสี่ส่วนสามครับสี่ส่วนห้าพูดผิดจังเลยเนี่ย <laughs> พูดห้าเป็นสามเป็นสองด้วยเลยนะครับเป็นกำลังสองเนาะ อ่ะทีนี้ไปรวมเทอมครับเท่าไหร่เอ่ย ข้างล่างข้างล่างนะครับ เป็นเท่าไหร่ สามส่วนห้านะครับบวกกับสี่ส่วนห้า i ข้างล่างสามส่วนห้ากำลังสองเป็นเก้าส่วนยี่สิบห้าบวกกับสิบหกส่วนยี่สิบห้าเนาะข้างล่างบวกกันนะครับจะกลายเป็นนะครับจะกลายเป็นอันนี้สี่ส่วนห้า i นะครับส่วนด้วยเก้าบวกสิบหกเป็นยี่สิบห้าส่วนยี่สิบห้าเนาะ มันคือหนึ่งไหมคือหนึ่งเนาะตัดทิ้งแสดงว่า แซด หนึ่ง ของเราคือ สามส่วนห้าบวกสี่ส่วนห้า i นั่นเองอันนี้คือ แซด หนึ่ง ได้มาแล้วครับได้ แซด หนึ่ง มาแล้วทุกคน โอเคไหม ฉะนั้นตอนนี้เราแทนลงไปที่เงื่อนไขเลยครับ ที่อ่าจากจากเงื่อนไขตรงที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองเนาะ จากครับ ห้า แซด หนึ่ง ครับบวกกับ สอง แซด สอง เท่ากับ ห้า เราแทน แซด หนึ่ง ลงไปทุกคน เป็น ห้า คูณกับ แซด หนึ่ง เนาะ แซด หนึ่ง คือ สามส่วนห้านะครับบวกกับ สี่ส่วนห้า i แล้วก็บวกกับ สอง แซด สอง เท่ากับ ห้า ครับ เอาห้าคูณแจกเนาะ ปึ้งปึ้งตัดกันห้าหายนะเหลือสามบวกกับ สี่ ไอ นะครับแล้วก็เป็นไงครับบวกกับ สอง แซด สอง เท่ากับ ห้า โอเคเนาะ อ่ะย้ายข้างไปครับกลายเป็น สอง แซด สอง เนาะย้ายสามบวก สี่ ไอ ไปลบนะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ จะกลายเป็นสองลบกับ สี่ ไอ จริงไหมอ่าเสร็จแล้วอยากรู้ แซด สอง ใช่ปะเอาสองไปหารครับก็กลายเป็นสอง ลบ สี่ ไอ นะหารด้วยสองเนาะตัดทอนนิดนึงครับ ตัดทอนกลายเป็นหนึ่งลบกับ สอง ไอ ทีนี้โจทย์ต้องการถามอะไรครับ สังยุคของ แซด สอง ทุกคนจบเลยดังนั้น แซด สอง bar ก็คือเท่าไหร่ครับหนึ่งบวกกับ สอง ไอ นั่นเองเป็นอันเสร็จสิ้น อันนี้คือข้อสอบ pat หนึ่งเห็นไหมครับ ไม่ยากนะมันฝึกฝน แล้วเดี๋ยวน้องจะได้เองอย่างแน่นอน โอเคปะนะครับ ถ้ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ พี่พูดยังไม่เคลียร์ก็ทักแชทมาถามพี่ได้เลย หรือ inbox มาถามก็ได้ หรือจะแชทไลน์ก็ได้ หรือจะคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้ก็ได้ หรือใต้โพสต์นี้ได้เลยครับ โอเคเนาะ ถ้าชอบคลิปดีของพี่แบบนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แบ่งปันสิ่งดีๆครับให้กับเพื่อนๆ และคนที่น้องรักด้วยเนาะ ติดตามพี่ครับ ได้จากเพจนี้เลยว่าคณิตมันโคตรง่ายเนาะ ใน Facebook และใน YouTube ชื่อเดียวกันเลยครับ ใน YouTube ฝากกด Subscribe ครับ แล้วกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดครับทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันอย่างแน่นอน ใน Facebook ครับ กด See First จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ทุกเนื้อหา และทุกคลิปทุกไลฟ์ที่พี่ลงเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ทุกคนดูแลสุขภาพรักษาตัวกันด้วยนะครับ ใกล้จะเปิดเทอมไปแล้วใช่ไหมนะครับ ใกล้จะเปิดเทอมไปเจอเพื่อนๆแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับช่วงเปิดช่วงปิดเทอมที่เหลืออยู่ไม่กี่วันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เจอพี่ได้ใหม่พรุ่งนี้แน่นอนครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายครับ